ลิซ่ากับลุคใหม่ในงาน Bvlgari Eden คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตาจริงๆนะครับสำหรับน้องลิซ่าที่ไปร่วมงาน Bvlgari Eden The Garden of Wonders นะครับที่กรุงปารีสนะฮะก็เป็นงานโชว์ High Jewelry ของทางแบรนด์ Bvlgari เขาอะนะครับก็มีทั้งเครื่องประดับแล้วก็นาฬิกานะครับวันเนี้ยคือน้องโดดเด่นมากจริงๆนะครับซึ่งวันนี้น้องลิซ่าเนี่ยมาในชุดเกาะอกสีเหลืองนะครับข้างล่างเป็นเดรสพร้อมกับเครื่องประดับของ Bvlgari เองนะครับทั้งสร้อยคอตุ้มหูกำไลข้อมือคือโดดเด่นจริงๆนะครับแล้วที่สำคัญที่หลายคนโฟกัสเลยนะฮะก็คือทรงผมของน้องนะครับว่าวันนี้เหมือนแอบเห็นน้องแบบเปิดเหม่งเบาๆนะครับก็ได้ลุคแบบน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะฮะมีความเป็นแบบสาวฝรั่งเบาๆนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่า global brand คนอื่นๆเนี่ยก็ไปร่วมงานด้วยนะครับอย่าง Anne Hathaway ครับนางเอกฮอลลีวูดชื่อดัง ซึ่งวันนี้เนี่ยมาในชุดโทนสีเดียวกับน้องเลยนะครับที่สำคัญคือน้องเนี่ยไม่จมฮะคือประกบกับ Anne Hathaway ได้แบบสะพรึงทั้งคู่อะนะฮะซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพที่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะครับแล้วมันทำให้เราเห็นเลยนะฮะว่าน้องเนี่ยมีความเป็นเซเลบริตี้ระดับโลกอยู่อย่างชัดเจนนะครับซึ่งอีกคนหนึ่งที่มาด้วยนะครับก็คือ Priyanka Chopra นะครับนักแสดงสาวมากความสามารถจากอินเดียนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่สาวจากแคมเปญ Unexpected Wonders ด้วยนะครับคือเสียดายจริงๆที่เซนเดอาเนี่ยนักแสดงสาวสวยนางเอกของ Spider-Man ที่ประกบคู่กับทอมฮอลแลนด์เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในแคมเปญนี้ก็ไม่ได้มาด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยการไปออกงานครั้งนี้ของลิซ่าเนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าลิซ่าเป็นเซเลบริตี้ระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับซึ่งในงานเนี่ยก็มีช็อตประทับใจหลายช็อตมากนะครับทั้งช็อตที่น้องเดินออกมาแล้วแบบแฟนคลับต่างชาตินี่คือกรี๊ดอะ oh my god นะฮะลิซ่า I love you อยู่ตลอดนะครับคือแต่มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ทางลิซ่าเนี่ยกำลังถ่ายรูปร่วมกับ JC Babin นะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารแบรนด์ Bvlgari นะครับก็มีคนไทยคนหนึ่งเนี่ยพูดขึ้นมาว่าลิซ่าสวยมากครับนะฮะเนี่ยลองไปชมคลิปฮะ
ลิซ่าสวยมากครับ
เนี่ยฮะคือน่ารักมากจริงๆคือน้องลิซ่าก็แบบทักทายกลับมาด้วยนะครับยกมือไหว้ด้วยนะฮะหลายคนก็งงว่าเฮ้ยนี่มันเสียงของใครนะฮะเสียงปริศนานี้เป็นเสียงของใครนะครับคือเสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงของคุณกุลวิทย์นะครับบรรณาธิการบริหาร Vogue ประเทศไทยนะฮะซึ่งก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้ด้วยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญที่ส่งความประทับใจมายังแฟนคลับชาวไทยอย่างพวกเรานะครับก็ใครที่มีอะไรอัปเดตเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์อัปเดตมาได้เลยนะครับ
Don't be shy, you're not shy. When you're singing, you're not shy at all.
What? I mean, I'm so happy to be here. It's like, during the quarantine, like we couldn't have like this event. But I'm so happy to be here and all of you here too, for the event, the Bvlgari, the new one, new collection. So, <laughs> I'm so shy.